ตาเกาหลี
ทักทาย
ลูก
ทักทายไปเมื่อเช้าแล้วค่ะ
감사합니다.
เดบิวต์แล้วอ่ะ
아 사랑해.
ซุปตาไม่พูดเกาหลีเลยสวนเลยเหรอลูก
อ๋อพูดไทยดีกว่า
โอ้ ยังพูดไทยไม่ค่อยชัดเลย
พูดได้
ไป3 2 1
น้ำปิงงงแล้วน้ำปิงงง
เก่งน้ำปิงวันนี้มาทำอะไรกับ GQ ครับ
ครับผมก็วันนี้มารับรางวัลครับจาก GQ ครับใช่รางวัล Rising Star ครับ
โอ้ดาวรุ่งเลย
ครับผมใช่
ในเรื่องแง่ของผลงานกระแสเราหรือยังไงครับ
ครับผมใช่ก็ขอบคุณทาง GQ มากๆครับที่เอ็นดูเก่งฮะแล้วก็เขาเรียกว่าให้การชื่นชมในตัวเราในผลงานของเรา แล้วก็ดีใจที่ได้รับรางวัลวันนี้ฮะเพราะว่าปีก่อนเนี่ยก็มาร่วมแสดงความยินดีกับพี่เจฟใช่ปีนี้ก็เก่งก็มารับรางวัลนี้ก็ดีใจมาก
น้ำปิงล่ะครับ
วันนี้ก็มาร่วมแสดงความยินดีกับพี่เก่งครับเพราะว่าทาง GQ ก็ขอมาเองเลยว่าอยากให้เรามาอยู่ใน moment สำคัญของพี่ของเราในวันนี้ครับก็เลยเคลียร์คิวเคลียร์ตารางทุกอย่างเลยเพื่อให้มาวันนี้ได้ แล้วก็มาเป็นส่วนหนึ่งในคนที่จะร่วม celebrate ไปกับเขาอะไรเงี้ยครับก็เชื่อว่าผลงานของเขาที่เกิดขึ้นในปีนี้ที่มีร่วมกับเราแล้วก็ผลงานเดี่ยวของเขาอะไรเงี้ยมันก็เป็นองค์ประกอบภาพรวมที่เขาตั้งใจมาตลอดทั้งปี แล้วก็เหมาะสมกับรางวัล Rising Star มากๆ
มีคำพูดอะไรที่จะบอกเขาไหมคะภูมิใจในตัวเขา
จริงๆบอกมาตลอดอยู่แล้วครับว่าภูมิใจ
ไม่แต่บอกวันนี้ได้นะ
พี่ไม่ได้นี่นะคะ
พี่ๆเขาไม่ได้ยินด้วยนะ
ก็ภูมิใจในตัวพี่เก่งครับเสมอมาแล้วก็รู้สึกว่าวันนี้มันเป็นอีกหนึ่งจุดเริ่มต้นของเก่งน้ำปิงที่มาด้วยกัน วันนี้เราก็เลยอยากมาแสดงความยินดีด้วยกัน แล้วก็เลยอยากบอกว่าที่ทำทุกวันนี้นี่คือแบบว่าเก่งมากแล้ว ไม่ต้องเก่งไปกว่านี้ก็ภูมิใจมากแล้ว
เก่งสมชื่อไหมคะน้ำปิง
เก่งเกินชื่ออีกครับ
เก่งเกิน
เพราะว่านี่เรายังไม่เห็นเขาในร่างอเล็กคิมเลย
เออ
ถ้าได้เห็นเนี่ยจะเก่งเกินอธิบายไปอีก
อันนี้
อย่างเมื่อกี้น้ำปิงบอกว่าเขาเก่งเขาเก่งยังไงบ้างในสายตาเราของพี่คนนี้
เขาเก่งยังไงบ้างนะครับ ก็มีเขาเก่งหลายอย่างเขาก็มีอ้อนเก่งมากแสดงเก่งมากหมายถึง acting นะครับ
acting ใช่ไหม
แล้วก็มีหลายอย่างที่เขาเก่งครับร้องเพลงก็เก่ง รู้สึกว่าพี่เราเป็นคนที่แบบว่า ครบเครื่องมากๆแบบทุกคนที่เจอเขาก็จะบอกว่าเก่งสมชื่ออะไรเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่แบบ
อืม เออ
ดูแลเราเก่งไหม
มันจริงนะอะไรเงี้ย ดูแลเก่งไหมครับ
ฮะดูแลเก่งเก่งน้ำปิงครับ
ไม่น้ำปิงต้องดูน้ำปิงต้องดูแลเก่งเออ
เออ
ดูแลเก่ง
น้ำปิงต้องดูแลเก่ง
เออ หนูดูแลเก่งไหมลูก
เก่งดูแลเก่งเก่งดูแลได้
เออ
เออ
อยากให้เขาเก่งด้านอื่นไหมคะมีด้านอะไรที่อยากให้เขาเก่งเป็นพิเศษไหม
แต่ เพิ่มเติมเพิ่มเติม
อืม
ด้านที่เก่งกว่านี้เหรอครับ
อยากเขา up skill ด้านอะไรเพื่อเราไหมคะ
อยากให้เขา up skill ในเรื่องของความแพรวๆครับ
อ๋
อ่
โอ้ยเอาทุกวันนี้
อ
า
ไม่แพรวๆอยู่เหรอลูก
ยังนะครับ ยังไม่แตะมาตรฐานของเราเพราะว่ามาตรฐานเราค่อนข้างสูง
เออ
โอ้ย
เออ
อ่ะเราโชว์หน่อยสิลูกเก่งเราโชว์สิว่าเรา
อ่า
ฮะ
ความแพรวๆของเรา
เออ
โชว์จีบเลยค่ะจีบ
ความแพรวๆของเรา
จริงๆถ้าพูดออกมาเนี่ย มันอาจจะทำไม่ได้เป็นเน้นการกระทำมากกว่า
อ่า
อาทิ
อาทิเช่น
อะไรนะครับ
อาทิ
อาทิเช่น บางที เราก็ต้อง take care เขามากขึ้นอะไรแบบนี้
อ่า คือไม่สะดวกทำในที่สาธารณะว่างั้น
ก็รอดู
อะไรนะครับ
ไม่สะดวกทำในที่สาธารณะ
จริงๆก็สะดวกบ้างเป็นบางโอกาสฮะใช่ครับผมแต่ส่วนมากเป็นโอกาสปิดครับ
อ่า แล้วเราจะสามารถ
ไม่โอกาสเปิดเดี๋ยวนะ
ใช่
เราจะสามารถ
ใช่ครับ
up skill ให้น้องได้ไหมเพราะน้องบอกเราอยากให้เราแพรวๆ
ครับ
เออเนี่ยความแพรวๆของเรา
ขึ้นพี่เก่ง
ได้เดี๋ยวเก่งไปฝึกฝนละกัน
เออ
ครับผม
ส่วนตัวพี่เก่ง
เพราะอย่างเมื่อเช้าอ่ะพี่เก่งเขาพูดว่าเขาจะทำกิริยาเนี้ยแก่คนที่รักเออน้ำปิงได้เห็นไหมว่ากิริยาไหนที่รู้สึกว่าทำแล้วคนอื่นเขาไม่เห็นแต่เขาทำให้คนที่เขารักเห็น
ครับ พูดได้ไหมครับ
ลองพูดมาเดี๋ยวพี่ตัดสินให้
เราพูดเดี๋ยวพี่ช่วยพิจารณา
ลองพูดมาก่อนลองพูดมาก่อน
น้ำปิงว่าที่เห็นล่าสุดเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ เหมือนบางทีเขาจะ มีการกางอาณาเขตมีการแบบว่าวางสายสิญจน์ของเขา
อืม
ผ่านการกระทำ
ยังไงยังไง
อืม
อ๋อยังไง
อย่างคลิปนั่งตักริมทะเลปะคะ
ยังไงอ่ะ
อาจจะประมาณนั้น
ยังไงอ่ะพี่เก่ง
แสดงความเป็นเจ้าของเหรอ
แค่มีคนเดินผ่านน้ำปิงก็ไข่เดินผ่าน
อ่า
แล้วในตอนนั้นใน moment นั้นเราไม่ได้คิดด้วยซ้ำว่ามันว่าเขาทำเพื่ออะไรหรือเราคิดว่าเอ้ยหรือว่านั่งตรงขอบเก้าอี้แล้วมันเจ็บหรือเปล่าหรืออะไรอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
เขาก็มานั่งแล้วเราก็เลยแบบงงไม่ได้คิดอะไรจนกระทั่งมาเห็นคลิปแล้วแบบทุกคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยในจังหวะที่พี่เก่งเปลี่ยนที่มานั่งกับเราเนี่ย มันเป็นจังหวะที่เหมือนเขาหันไปเห็นคนเดินมาพอดีแล้วเหมือนแบบอยู่ดีๆเขาก็แบบถอยหลังมานั่งกับเราอะไรเงี้ย
เออ
ก็รู้สึกว่ามันเหมือนซีนหนังมากคือปกติเขาไม่เป็นอย่างนี้
อันนี้คือ เป็นในส่วนของความหึงหวง
เราต้องชี้แจงแล้ว
ไม่
ตอนนั้นเราคิดอะไรอยู่เออตอนนั้นคิดอยู่
ลูกว่ายังไง
ตอนนั้นเนี่ย
อืม
เราเมื่อยพอดี
อ๋อ
แต่ก่อนหน้านั้นมีคนเดินผ่านเราไม่เมื่อยนะ
ตั้งนานคือไม่เมื่อยก่อนอันนี้ไม่ได้เมื่อยเลย
ครับจังหวะนั้นอ่ะเราเมื่อยพอดีฮะก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะแบบเราก็มองหาแบบมองหาที่นั่งไม่มีอะไรแบบนี้ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยงั้นก็นั่งนั่งตักน้องก็ได้
อืม
อ่าพี่
โอ้
แต่เก้าอี้ข้างๆว่างนะ
พี่ไม่ได้ติดพี่ไม่ได้ติดตรงนั้นพี่ติดตรงที่ว่าเขาบอกว่าเราชอบสร้างอาณาเขตแสดงความเป็นเจ้าของเพราะ
ครับ
อืม
อะไร
เออ
เพราะผมดู จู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 สึไท
อะไร
อะไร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 
เซน
อะไรนะ
อะไรอะไรอะไร
อะไรนะ
อะไรนะ
อะไร
อะไรนะอีกรอบดิ
อะไรนะ
ไทเซน กลางอาณาเขตไงจูจูสึไทเซน
อ่า
เออแปลว่าพี่เก่งยอมรับ
ใช่ฮะ อะไรนะฮะ
ว่าเราเป็นพวกกลางอาณาเขต
ว่าเราชอบ ว่าเราชอบสร้างสายสิญจน์
ไม่บางทีผมก็แค่อยากลองวิชาบ้าง
ซีรีส์มันจบไปนานแล้วนะ
อะไรนะฮะ
ซีรีส์มันจบไปนานแล้วเพิ่งมาลอง
เดี๋ยวมีตอนพิเศษฮะ
อ๋อ
ก็เลยต้องคีปสิ่งนี้ไว้อยู่
แปลว่าตอนพิเศษคือจะมีการกางอาณาเขตมากกว่านี้
ก็ต้องรอดูครับรอดู
<laughs>
ซึ่ง
อย่ามาหลอกถามนะ
ไม่ซึ่งน้ำปิงกำลังคิดว่ามันมีเหรอวะ มันมีไหมน้ำปิงในบทที่เราอ่านมาคร่าวๆ ไอ้ที่กาอาณาเขตเนี่ย
เออ
เออ
ที่เขาบอกว่าเขาลองวิชาเขาอยู่
อ่าเท่าที่อ่านดูก็ เหมือนจะหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ไม่มี
เหมือนจะพูดไม่ได
ไม่น้ำไม่น้ำปิงว่าหลักๆมัน
้
ไม่ต้องซีรีส์มากหรอกมันก็
ครับ
เออ
เป็นที่เขาเองนั่นแหละ
จบไม่เพราะอีกเรื่องนึงเขาบอกว่าเวลาเขางองแงเขาจะงองแงใส่เรา อธิบายดีที่เก่งงองแงไงเพราะเราไม่ค่อยได้เห็นเพราะบุคลิกเขาจะดูแบบว่า
มือเป็นไร
คูลๆเท่ๆไอ้มือติดอะไรกัน
เออ
มือเป็นไรอ่ะ
เก่ง
อ๋อโชว์นาฬิกาครับ
อ๋อ ไม่งั้นค้างไว้ลูก
โชว์นาฬิกาแก้เขินอีก
น้ำปิงอธิบายความงองแงของพี่เก่งเป็นยังไง
งองแงของเขาเหรอครับก็จะเป็น feel แบบว่า ทำอะไรก็จะมีความแบบหันมาหาหันมาวอแวมาแบบว่าบ่นอะไรเงี้ยเราก็จะแบบว่าพยายามบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ผ่านไปอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็เลย ให้กำลังใจเขาตลอดแล้วก็ ดีใจครับที่เขามองเราเป็น safe zone แล้วก็แบบว่า
เอ้ย
จริงๆไม่คิดว่าเขาจะให้สัมภาษณ์แบบนั้นเพราะว่า
อ่า
พอเราได้ฟังเราก็แปลกๆเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เราห่างกันพอดีเราเลยไม่ได้แน่ใจว่าเขาจะตอบสัมภาษณ์อะไรเพราะว่าเขาไปทัวร์ใน
อ่า
part ของเขาไงครับแต่ว่าก็ดีใจที่เขา
แต่เขาบอกว่าเราก็ไปเฝ้าถึงห้องเต้นห้องซ้อมตรงซ้อมเต้นนะ อินจอยชอบไหมชอบชอบ แม่ฝากถามพี่สิ
ไม่ฟังก่อน
เอาเป็นไงนะทำไมถึงไม่ซ้อมเต้นน่ะ
ไม่ละทางกลับบ้านเรามันผ่านทางนั้นพอด
เอ
ี
จริงๆเราต้องไปร้านไอ้ห้องซ้อมเต้นทุกครั้งที่ผ่านเหรอ
อ
มันผ่านบ้านเราบ่อยไงครับเราก็แวะส่งบ้างอะไร
ใกล้กัน
อ่า
บ้าง
ผ่านทุกครั้งตอนที่มีเก่งหรือว่าผ่านทุกครั้งตอนที่
ตอนนี้เขามีซ้อมเราก็เลยผ่านบ้านเราเลยผ่านตรงนั้น
เดี๋ยวนะตอนที่เขามีซ้อมเราก็เลยผ่าน
แล้วไปเดี๋ยว
แปลว่าตั้งใจผ่านนะ
แป๊บนึงน้ำปิงต้องเรียบเรียงคำใหม่ลูก
ทุกครั้งที่เขาซ้อมเนี่ยบ้านเรามันจะต้องผ่านตรงนั้นครับ
อ่
แต่ถ้าเกิดเขา
แต่
า
ไม่ซ้อม
ถ้าเขาไม่ซ้อมเราจะไปผ่านตรงไหนอะลูก
แล้วก็ผ่านตรงอื่นได้
อ๋อ
เออ
ก็คือตั้งใจจะผ่านนั่นแหละ
เออ
ก็ไปด้วยกันมันก็
ไปด้วยกัน
เอาไปด้วยกันแล้วเหรอ
ไปได้ไกลไงครับ
ไปด้วยกันไปได้ไกล
เออไปด้วยกัน
อ๋อ
ฮะ
ทางเดียวกันประหยัดน้ำมัน
อ่าประหยัดน้ำมัน
เป็นไงบ้างพอดูเขาเต้นแล้วเป็นไงบ้างอเล็กคิมสำหรับเราในมุมน้ำปิง
เป็นไงเป็นไงครับ
ในมุมของน้ำปิงก็จริงๆอเล็กคิมเขาเต้นดีมาตั้งแต่เกิดอยู่แล้วครับใช่แล้วก็
โอ้ยแล้วเก่งฮาริสอะลูก
คือมันมีความ relate อยู่แล้วในส่วนที่เขาเรียกว่า เขาเป็น main dance ของ gen 3เหมือนกันตอนนี้
เออ
gen 3แล้วก็ในคอนเสิร์ตเข็ม
อ๋อ
หัวเราะอะไรอ่ะ
กีฬา
อ่ะ
ปลื้มเห็นเหมือนกันเห็นเหมือนกัน
โอ
ใช้
โอ้
่
เป็น main dance ใน gen 3และในวงผู้ใหญ่เขาเป็นได้มาตอนนี้นะวันเนี้ย
ใช่ครับ ในวงผู้ใหญ่เขาก็ค่อนข้างเป็นแนวหน้าในการเต้น
อ่า
ลายเต้นเขามันจะไม่ค่อยเหมือนคนปกติเท่าไหร่
อืม
คือเรียกได้ว่ามีความโดดเด่น
อ๋อโดดเด่นโดดเด่น
เอกลักษณ์เอกลักษณ์
เอกลักษณ์
ไม่ซ้ำใคร
หรือ ว่าโดดออกมาจากเพื่อนเลย
ความโดด
โดดออกมาจากคนอื่น
เออ
โดดออกมาจากฝูงชน
เออ
คือถ้าเป็นคนที่เต้น
คือถ้าไม่ซ้ำจำไม่ได้เลย
เขาเรียกว่า
จำไม่ได้
charming
อ่
ชา
จบสวยจบสวย
า
คาริสมา
โอเค
เบรกเพราะว่าเดี๋ยวจะไปไก่ไปดิ เอ
อ่าโอเคไหม
อ อ่ะ
อ่ะ
ยังไงวันรอบเพจจะไปด้วยกันไหม
โอเค
ชวนเขายังชวนเขาไปดูยัง
ก็รอเขาชวนอยู่
เอาไม่ชวนน้อง
อ่ะชวนเรามีบัตรเรามีบัตรเรามีบัตรเราชวนก็ดิ
พี่มีบัตรไปกับพี่ได้
อ่า
ก็
ก็เดี๋ยว
เดี๋ยวไปรับเลย
ซึ่งผ่านห้องซ้อมเต้น
เออซ้อมเต้นเสร็จแล้วฮะ
ไม่
อ่ะ
ทาง
ใช่
ไปรอบพรีเมียร์มันอาจจะผ่านบ้านไงครับ
อ๋อ
อ่า
อ๋อผ่านน้ำบ้านเธออยู่ไหนบ้านเธออยู่ไหน
อาจจะผ่านบ้าน ก็แวะได้แวะได้
เออเนาะ
อ่
แวะได้แวะได
คนกันเองทางการประห้ยัดน้ำมันนะครับ
า
อ่าวันนี้
ขอบคุณค่ะ
วันนี้เติมปุ่มครบยังคะเพราะว่าไม่ได้เจอนาน
มาอ่ะ
เติมเติมปุ่งแล้วครับผม
อาเก่งน้ำปิงกล้องนี้นะครับลูก กล้องนี้นะครับหนึ่งสอง
อ่ะ
โอเคค่ะ
กล้องนี้ต่อนะครับสองคนครับมาครับ1 2 3 อ่ะขอต้องการด้วยนะน้ำปิงน้ำปิงลูกมา1 2 3
อ่ะแป๊บนึงค่ะ